ที่ตรวจครรภ์นี่เป็นของใคร ถ้าไม่มีใครยอมรับ ครูจะพิสูจน์ด้วยวิธีของครู ได้ ครูว่าแล้วไม่ใช่เธอ เพราะเธอเป็นนักเรียนดีเด่น ประจำเดือนเธอมา ไม่ใช่เธอ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่หนู ถึงหนูจะดูแรงๆ ห่วงผู้ชายไม่ซ้ำหน้า แต่หนูก็รู้จักป้องกันนะคะครู
งั้นก็เหลือคนเดียวละ
อย่าค่ะ อย่าค่ะ อย่า
เธอเองเหรอแพม ครูไม่คิดเลยว่าจะเป็นเธอ
ก็ครูคะ ครูอย่าไล่หนูออกจากโรงเรียนเลยนะ ถ้าพ่อแม่หนูรู้อะ เขาไม่ปล่อยหนูไว้แน่ นะคะครู
แล้วทีตอนทำทำไมไม่คิด เธอปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง มีปัญญาเลี้ยงลูกหรือเปล่า ฮะ ถ้าเรื่องนี้ถึง ผอ. เธอไม่รอดแน่
ครูคะ อย่านะคะ อย่าทำให้เรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ หนูว่าแพมเองคงไม่ตั้งใจค่ะ ครูต้องช่วยแพมนะคะ
ที่ตอนนี้มาทำตัวน่าสงสาร ไป ไปนั่งที่ทุกคนเลย
และเงียบ
เอาอะไร เร็วๆ เร็วๆ ย้ายไปอาคารมหาฟิล์มเลย เร็วๆ หน่อยสิ
เฮ้ย แพม เป็นไรอะ แพม
เพื่อนเป็นอะไร ไม่สบายเหรอ
เปล่าละค่ะ แพมร่างกายอ่อนแอ เพราะว่าท้องอยู่
อะไรนะ แพมท้องงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ท้องไม่มีพ่อด้วยนะคะ น่าสงสารมาก
แล้วทำไมไม่บอกครูก่อน แอน รีบพาเพื่อนไปห้องพยาบาลเร็ว
ได้ค่ะ ไป แพม ค่อยๆ ลุกนะ
เอาละนักเรียน เปิดหน้า 53 แพม ถ้าเธออยากแพ้ท้องหนักขนาดนี้ ต้องรีบวิ่งไปห้องน้ำ ไม่ใช่มารบกวนเพื่อนในห้องเรียน
ครูคะ หนูขอโทษค่ะ หนูไปไม่ทันจริงๆ
แพม ท้องแล้วทำไมไม่อยู่บ้าน ยังมีหน้ามาโรงเรียนให้คนอื่นเยาะเย้ยอีก ไม่อายเหรอ
ดิว แกพูดเหน็บแนมฉันมาหลายครั้งแล้วนะ แกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็ฉันพูดความจริง รับไม่ได้เหรอ
พอพอพอ ทั้งคู่เลย แพม รีบเก็บกวาดห้องซะ
แพมเดี๋ยวฉันช่วยเอง
แม่ไปโรงเรียนก่อนนะ ลูกอยู่กับพี่เขาก่อน แล้วอย่าดื้อกับพี่เขาล่ะ พี่จ๋า ฉันฝากลูกด้วยนะ วันนี้ที่โรงเรียนต้องรับใบจบ ฉันจำเป็นต้องไปจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะฉันถูกพ่อแม่ไล่ออกจากบ้าน ฉันก็คงไม่มาลำบากพี่แบบนี้หรอก
ไม่ต้องเกรงใจ น้องเก่งมากเลยนะ ยังเด็กอยู่เลย แต่รับมือกับปัญหาทุกอย่างได้ดีมาก พี่นับถือใจแกจริงๆ
ทำไงได้ ก็ฉันเลือกแล้ว ฉันก็ต้องเดินหน้าต่อ ไปก่อนนะ เดี๋ยวสายแล้ว
โอเค
สวัสดีค่ะพี่จ๋า
ยินดีกับนักเรียนด้วยนะ ก่อนที่จะมอบใบจบการศึกษา พวกเธอ3 คน มีคนหนึ่งที่ได้เกียรตินิยมครับ และคนนั้นก็คือ แพมครับ
หนูได้จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะผอ.
มารับสิ
ค่ะ
ไม่ได้นะคะ คนที่ท้องในวัยเรียนอย่างมัน จะได้เกียรตินิยมได้ยังไง
ใช่ค่ะ แพมไม่สมควรได้รับตำแหน่งนี้ เขาทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงนะคะ
ผมเห็นด้วยนะครับผอ.เราควรเลือกเด็กที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่รุ่นเราต่อไปนะครับผอ.ตัดสินใจใหม่ได้ไหมครับ แพมก็ท้องในวัยเรียน คนที่สมควรได้ตำแหน่งมากที่สุดก็คือแอนนะครับ
ที่เขาท้อง มันไม่ใช่ปัญหา ถ้าเขาขยันและตั้งใจเรียน ถือว่าเขาทำหน้าที่ได้ดี ฉันอยากให้โอกาสคนที่เคยทำผิดพลาด ที่สำคัญ คะแนนของเขา สูงที่สุดในระดับชั้น เขาสมควรได้
ไม่จริงค่ะ หนูต่างหากที่ตั้งใจเรียน มันเอาเวลาไปเลี้ยงลูก จะมาบอกว่ามันตั้งใจเรียนกว่าหนูได้ไงนะคะ เกียรตินิยมไม่ต้องเป็นของหนู
แอน ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะ วันนี้แหละ ฉันจะบอกความจริงให้ทุกคนได้รู้เลย ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของฉัน แต่เป็นลูกของแกต่างหาก
เก่งมาพูดมั่วๆนะ เด็กคนนั้นจะเป็นลูกของฉันได้ไง
ลูก แม่ขอโทษนะ ถ้าแม่เก็บหนูไว้ อนาคตแม่จบแน่ ให้อภัยแม่นะ โอ้โอ้โอ้ ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง เดี๋ยวหนูไปอยู่กับพี่ก็ได้ พี่จะรักหนูเหมือนลูกเลย ฉันอุตส่าห์ช่วยแกปิดบังมาตลอด เพราะเห็นว่าแกตั้งใจเรียน และคิดว่าที่บ้านเขาคงกดดัน แกเลยมีเหตุผลที่จะทำแบบนี้ แต่แกกลับมาโจมตีฉัน หรือเหตุผลที่แกทิ้งลูก เป็นเพราะแกไม่อยากให้เขาเป็นภาระ
จิตใจจะทำด้วยอะไร เธอท้องแล้วก็ทิ้งลูกของตัวเอง ทำผิดแล้วไม่ยอมรับอีก พฤติกรรมของเธอนี่มันเลวร้ายยิ่งกว่าเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่จะทำ แล้วใครเป็นพ่อของเด็ก
ก็ครูคณิตศาสตร์คนนี้ไงคะ
ถ้าจะปริปากพูดไปแม้แต่คำเดียว เกียรตินิยมที่เธอหวังไว้ ก็คงไม่มีทางได้ และถ้าครูเรียกเธอมาเมื่อไหร่ เธอก็ต้องมาหาครูเข้าใจไหม จะได้ช่วยเธอได้เกรด10ทุกวิชาไง
ครูคณิตกับแอนมีอะไรกันเหรอ แอนเขาถูกขืนใจหรือเปล่า หรือว่าเขาจะยินยอม ไม่ใช่ นิสัยแอนไม่ใช่แบบนี้ เขาต้องโดนที่บ้านกดดันเรื่องเกรดแน่ๆ
ไม่ใช่นะครับผอ. ผมอธิบายได้นะครับ มันไม่จริงนะครับ
ตั้งแต่หนูไปเจอเหตุการณ์นั้น หนูก็ไปตามสืบจนได้เรื่อง ว่าครูคณิตศาสตร์คนนี้เขาล่อลวงเด็กนักเรียนไปหลายคนแล้ว และเขาก็เอาเกรดมาอ้างเพื่อให้นักเรียนหลงกล
นี่โรงเรียนเราเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไง ครูอัง อายุคุณก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ อีกอย่างคุณก็แต่งงานแล้วด้วย พวกเขาเปรียบเหมือนน้องสาวหรือไม่ก็ลูกคุณได้เลยนะ นรกได้กินกับบานคุณแน่ๆโปรดจับตัวเขาไปส่งตำรวจ ข้อหาพรากผู้เยาว์ ไม่มีจรรยาบรรณในอาชีพ เอาตัวไป
ผอครับไม่จริงนะครับมันก็ครับผมเองผอครับ
ส่วนเธอ โดนครูเอาเปรียบขนาดนี้ทำไมไม่รีบแจ้ง ปล่อยให้เรื่องมันเลยเถิดได้ไง
หนูกลัวว่า เพื่อนๆจะรังเกียจหนูค่ะ พ่อแม่คาดหวังในตัวหนูมาก ถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้เกียรตินิยมไปให้ท่าน ท่านต้องผิดหวังแน่เลยค่ะ
พอเชื่อนะ ว่าไม่มีพ่อแม่คนไหน ที่จะเห็นผลการเรียนสำคัญไปกว่าความรู้สึกของลูก ถ้าเราทำสุดความสามารถของเราแล้ว เขาก็จะภูมิใจเอง และถ้ากลับกัน พ่อแม่เธอรู้ ว่าเธอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เขาจะไม่เสียใจไปมากกว่านี้เหรอ
หนูขอโทษ กับการกระทำโง่ๆของหนูค่ะ แอม ฉันขอโทษ แล้วก็ขอบคุณ ที่แกช่วยเลี้ยงลูกของฉัน
ไม่เป็นไร เพราะเด็กคนนี้เขาทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันต้องเป็นคนที่เก่งขึ้นเพื่อที่จะดูแลเขาให้ได้ เลยทำให้ฉันตั้งใจเรียนมากกว่าเดิม เธออยากเห็นหน้าลูกไหม ต่อไป เราจะช่วยกันเลี้ยงเด็กคนนี้ ให้เติบโตอย่างมีความสุขนะ
พวกเธอจำไว้นะ เราเป็นผู้หญิง เราควรรักนวลสงวนตัว ต้องทำให้ตัวเองมีค่าอยู่เสมอ